มาแล้ว มาแล้ว นอยปกเป็นไงมั่งเมื่อวาน ถ้าใครได้ดูก็คือหมานนะเมื่อวานน่ะ เพราะว่าเข้าตรงๆ เลย เข้าตรงๆ เลย 32 เมื่อวานมันออกอะไร ออก 332 86 332 86 มา 32 ตรงๆ เลยที่จัดไว้ให้ หมานกันไหม นอยปกเมื่อวาน เมื่อวานจับชุดไว้ให้ เข้าตรงๆ ไม่ต้องกลับเลย หมานจริงๆ ชุดสูตรนี้ เดี๋ยวสิ อ้าว ลืมจะใช้ปากกาแดง 3 มาบนค่ะ รอบนี้มาบน มาดูงวดนี้เราจะได้เลขอะไรกัน 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 1 เป็น 8 งวดนี้ได้ 8 8 เพิ่มเป็น 1 แต้ม เป็น 9 ได้ 89 อีกแล้ว หน่อย ถ้าซื้อหน่อยอย่าไปคิดมาก ถ้าคิดมากแล้วไม่ถูก เพราะว่าหน่อยจะออกซ้ำๆๆๆ กันทุกวัน ถ้าคิดมากแล้วไม่ถูก วันนี้เราได้ 89 มา เดี๋ยวเรามาจับคู่กันดูซิว่าจะได้อะไร โอเค เรามาจับคู่รอบนี้มันเด่นที่ 8 กับ 9 ก็จะได้ 80 82 84 86 เราให้กัน 85 เอาไว้นะ เพราะหวยมันออกวันอาทิตย์ แต่มันชอบออกมา ถ้าไม่กันไว้นะ หลุด 91 93 96 98 แล้วก็กัน 97 ไว้นะ อันนี้เป็นตัวกัน ตัวกัน ไม่กันเอาออกเฉยเลย อ่ะ เรียบร้อย พรุ่งนี้วันที่ 15 เดือน 9 67 คุณยายพารวยนะจ๊ะ กดติดตามคุณยายไว้นะคะ คุณยายอัปโหลดทุกวัน จะได้เห็นที่คุณยายลง จะได้หมานๆ รวยๆ กันนะจ๊ะ ค่ากับข้าว ค่ากับข้าว ถ้าไม่กดติดตามคุณยายก็จะไม่เห็นที่คุณยายลงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ รวยๆ หมานๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ ปังๆ จ้า